คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าขอคู่น้ำแข็งเด็ดๆหน่อยครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเด็ดไหมแต่ยังไงต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นี้นะครับเป็นการเพิ่มพลังบวกทางความรู้สึกที่ดีมากๆเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างเรจิไอซ์ปะทะเมก้าโอนิโกริใครจะเป็นฝ่ายชนะ เริ่มกันที่ HP หรือพลังชีวิตให้เสมอครับ ต่อมาคือ Attack หรือพลังโจมตีกายภาพให้เมก้าโอนิโกริครับ ในส่วนของ Defense หรือพลังป้องกันกายภาพให้เรจิไอซ์ครับ ทางด้าน Special Attack หรือพลังโจมตีเวทให้เมก้าโอนิโกริครับ ต่อมาคือ Special Defense หรือพลังป้องกันเวทให้เรจิไอซ์ครับ ในส่วนของ Speed หรือความเร็วให้เมก้าโอนิโกริครับ ทางด้าน Type หรือประเภทธาตุให้เสมอครับ ต่อมาคือ Ability หรือคุณสมบัติพิเศษ ในส่วนของ Regice จะมี Ability อย่าง Clear Body ที่จะป้องกันการโดนลดค่าสถานะลงครับ และในส่วนของเมกาโอนิโกริจะมี Ability อย่าง Refrigerate ที่จะทำให้สกิลโจมตีธาตุปกติทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็ง และเพิ่มพลังขึ้น 20%ครับ ข้อนี้จึงให้เรจิไอซ์ครับ และสุดท้ายคือสกิลหรือทักษะ ในส่วนของเรจิไอซ์จะมีสกิลโจมตีธาตุเหล็กที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างท่า Flash Cannon ที่โจมตีใส่เมกาโอนิโกริเข้าคูณ 2 ครับ และในส่วนของเมกาโอนิโกริจะมีสกิลโจมตีธาตุเหล็กที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างท่า Iron Head ที่โจมตีใส่เรจิไอซ์เข้าคูณ 2 ครับ ในข้อนี้จึงให้เสมอครับ ผลสรุปทางด้านค่าพลังต่างๆ เรจิไอซ์จะได้ไป 9 คะแนน และเมกาโอนิโกริจะได้ไป 8 คะแนนครับ ถึงเรจิไอซ์จะได้คะแนนมากกว่าเมกาโอนิโกริอยู่ 1 คะแนน แต่ส่วนตัวผมมองโดยรวมๆแล้วเมกาโอนิโกริจะดูเก่งมากกว่าเรจิไอซ์อยู่นิดหน่อยครับ ถึงจะน่าเสียดายตรงที่ประสิทธิภาพ ability ของเมกาโอนิโกริเนี่ยจะด้อยกว่าเมื่อเจอโปเกมอนธาตุน้ำแข็งด้วยกัน แต่ก็แทบจะไม่เป็นปัญหาของเมกาโอนิโกริเลย เพราะเมกาโอนิโกริมีทั้งความเร็ว ความแรง และความถึกในระดับหนึ่ง อีกทั้งยังมีสกิลโจมตีที่ดีมากๆ ที่มีโอกาสทำให้เรจิไอซ์ติดชะงักอีกนะ ส่วนตัวผมจึงคิดว่าเมกาโอนิโกริน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเรจิไอซ์ไปอย่างหวุดหวิดครับ ถ้าชอบกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และทุกคนคิดว่าใครควรจะเป็นฝ่ายชนะหรือใครอยู่ทีมไหน คอมเมนต์คุยกันได้นะ
Amoureux du ciel.